ก่อนนะครับ อาจารย์นิมิตช่วยเคลียร์ประตูด้านหน้านิดหนึ่งนะครับแล้วก็ยกผ้าไตรจีวรมาที่ด้านหน้านะครับผมจะได้นิมนต์พระคุณเจ้า ขอกราบรัตนานิมนต์พระคุณเจ้าบนอาสน์ก่อนนะครับที่ยังไม่รับพระไตรขอกราบรัตนานิมนต์ครับรับพระไตรเสร็จแล้วเนี่ยขอกราบรัตนานิมนต์ที่ รายนามเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพผ้า คุณอัชราเกตทัศน์คุณสุนิสาคุณทรงธรรมคุณซิ่วจริงคุณทรงธรรมคุณอารยาวัฒนกิจคุณดารุณีโตสุภาพคุณสมชายเจริญสินค้าคุณจิตวรรณารอดแม่ชีวิไลลิอินนะครับ ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวาย ตาลปัตรพัดรองนะครับในพิธีบำเพ็ญกุศลวันนี้นะครับ พระคุณเจ้าที่รับ ผ้าไตรจีวรแล้วนะครับขอกราบอาราธนานิมนต์ฉันภัตตาหารเพลในสถานที่ ที่คณะเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้นะครับ ในนามคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาวัดท่ามะโอก็ขอกราบขอบพระคุณ ในเมตตาที่เจ้าพระคุณสมเด็จ นาที่ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชวรมุนี บนศาลาบำเพ็ญกุศลได้รับพาโดยท่านอาจารย์ที่คุณรองเจ้าคณะภาคหกแล้ว ท่านก็ปรารภให้มีการ
แต่เนื่องจาก ไปเรียนช้า เพราะฉะนั้นทางวัดก็เลยบอกเอางี้ก็แล้วกันปีนี้จะไม่ต้องเรียนบาลีเรียนกี่โมงอย่างเดียวก่อนจะอนุมัตรี แต่เนื่องจาก
เป็นที่เคารพที่รับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วขอกราบเรียนเชิญนะครับ
วัดเก่าโบราณ ก็ไปถามบาลีมีกี่อย่าง
มีพิธีถวายผ้าป่าสมทบทุนมีพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุน
เรียนเป็นยังไง
สร้าง
ในเวลานี้ ที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกัน มาบำเพ็ญ
สามพันสี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับ ขอให้ทุกท่านกล่าวสาธุการพร้อมกันครับผม สาธุสา ธุ สาธุ
နမထုစနတန္တာနာတမတန္တာနာဒေတိနောတရဝါရုဣသနာအမံကိန်းအားယောတေဥချဖူးမြော်ကြ၍ဧကမဟာပါဏိတာဟုရွှေကြာတစိတ်ခဏိကြီးညာဗဋ္ဌန္တဓမ္မနန္ဒတေတောဇီဝကိုးဆယ်လေးခုနှစ်ဆယ့်သုံးဝါတော်ဆရာတော်အားညိုသွားယိုသေးဦးတော်ချွေလျက်ရှိပံဝလျိုမြို့နေလဲအိုပင်ချီအင်းစလီဖြင့်ရှင်ကြီးမနောအစဉ်ချောမှုအာယုံပြု၍သုံးလင်းသွားဖြင့်သာမဏဘဝရောက်ခဲ့ရ၍တစ်ထောင့်သုံးရာတပတ်တပြာပရိဝေဒဟုသာသနာသုံးရာတင်အကျင့်အရလမဲ့ဖို့ပရိဝေဒဆိုဤယေစမကုန်းသည်ဂုံကျေးဇူးရှင်
ကြိမ်သုံးကြိမ်မြောက်အောင်ဘုရားယတနာတရားယတနာတန်ခါယတနာယတနာတော်မြတ်သုံးပါးတို့ကိုအယုအသေးအလေးအမြတ်လက်စုံမူ၍ရှိခိုးပူဇော်ဖူးမြော်မှန်လျှော့ကြောပါ၏ရှင်ဘုရား
ထိုင်းထိုင်းနိုင်ငံလမ်းပန်းမြို့ဝတ်တမိုကျောင်းတိုက်ကြီးဦးစီးပဓာနနာယ
သံဃံသရဏံဂိသာမိ
ဒုတိယံပိဗုဒ္ဓံတရဏကိသာမိဒုတိယံပိဓမ္မံတရဏကိသာမိဒုတိယံပိသံဃံတရဏကိသာမိ
ဒုတိယမိဗုဒ္ဓံသရဏံဂိသာမိဒုတိယမိဓမ္မံသရဏံဂိသာမိဒုတိယမိသံဃံသရဏံဂိသာမိ
တတိယံပိဗုဒ္ဓံတရဏကိသာမိတတိယံပိဓမ္မံတရဏကိသာမိတတိယံပိသံဃံတရဏကိသာမိ
ယတိယမိဗုဒ္ဓံသရဏံဂိသာမိတတိယမိဓမ္မံသရဏံဂိသာမိတတိယမိသံဃံသရဏံဂိသာမိ
တိတရဏဂမနပရိဘုံနံ
အာမယ
ပါဏာတိပါဒ ဝေရမဏိသိက္ခာပဒံသမာရိယာမိ
ပါဏာတိပါဒဝေရမဏိသိက္ခာပဒံသမာရိယာမိ
အာဒိနာဒါနာဝေရမဏိသိက္ခာပဒံသမာရိယာမိ
အာဒိနာဒါနာဝေရမဏိသိက္ခာပဒံသမာရိယာမိ
ကာမေသုမိစ္ဆာစာရာဝေရမဏိသိက္ခာပဒံသမာရိယာမိ
ကာမေသုမိစ္ဆာစာရာဝေရမဏိသိက္ခာပဒံသမာရိယာမိ
မုသာဝါဒဝေရမဏိသိက္ခာပဒံသမာရိယာမိ
မုသာဝါဒဝေရမဏိသိက္ခာပဒံသမာရိယာမိ
သုရာမေရယမစ္ဆပမာဒဒါနာဝေရမဏိသိက္ခာပဒံသမာရိယာမိ
သုရာမေရယမစ္ဆပမာဒဒါနာဝေရမဏိသိက္ခာပဒံသမာရိယာမိ
ယေယေဓမ္မာဥပိ္ပန္တိစိတ္တစေတသိကာဓမ္မာယေယေဓမ္မာတေသံတေသံဓမ္မာနံအာရမဏပိစေရူပနံဒီဝတိပိစေနပိယော
ကြာသပတေးနေ့မနက်ငါးနာရီငါးဆယ်မိနစ်တွင်ဘဝနထံပျံလွန်တော်မူသော
ဝတ္တမူဆရာတော်အတွက်ဖြစ်ပါစေ။ဝတ္တမူဆရာတော်ကြီးရောက်ရာဌာနကျရာဌာနဘုံဘဝမှာတပိတရားဓမ္မများဝဆိုင်မောကျောင်းတရားဓမ္မများဆရာတော်နှင့်တကွတရားဓမ္မများဝတ္တမူကျောင်းဆရာတော်နှင့်တရားဓမ္မများဝမန္တလေးကျောင်းဆရာတော်များကောင်းမှုသမျှကောင်းမှုသမျှတွေ့ရပေတွေ့ရပေသဗ္ဗဣစ္ဆာ
ขึ้นสู่อาสงฆ์แล้วก็ อาราธนาท่านอาจารย์คันธสราวิปีด้วยกัน ดังนั้นก็เลยเอาคำสองคำเนี่ยมาเชื่อมต่อกันนะครับเป็นสมาสด้วยเป็นคำสนธิด้วย ก็เลยกลายเป็น ตอนที่ท่านมาเยี่ยมพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณในครั้งนั้นน่ะ ท่านเจ้าวาด
หรือว่าการสั่งสมปัญญา เพื่อความรู้แจ้งที่เป็นพระอริยบุคคล ระดับพระโสดาบันเป็นต้นไป แม้ยังมีชีวิตที่รู้แจ้งเห็นประจักษ์ตามความเป็นจริงจากประสบการณ์ของตนเอง ก็คือพระพุทธองค์นั้นได้ทรงบรรลุฌานก่อน เมื่อเข้าปฐมฌานแล้วจึงเข้าฌานต่อๆมา หลังจากที่บรรลุฌานแล้วได้ ได้แนะนำสั่งสอนเราสัตว์ นากล่าวนี้ พระพุทธองค์คุณสุภาพเลิกเร็ว ครับครูสาธุ
เชิญเข้าไปนั่งที่ก่อนครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญกลุ่มของคุณอรไทยภูวเศรษฐ์คุณ
โน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
ครับ
โตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสะมิชฌะตุ
ยอดสามกล่องใช่ไหม
สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ขาดเหลือเท่าไหร่ตรง
จันโท
ขาดอีก
ขาดเหลือ
ปัณณะ
ประมาณ
อยู่เจ็ดหมื่น
ระโส ยะถามะณิ
เจ็ดหมื่น
ไม่ไม่หมายถึงว่าเงินเนี่ยอาจารย์สำรองจ่ายไป
โชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย
นะ เข้าใจไหม
วิวัชชันตุสัพพะโร
มีเจ้าภาพสี่หมื่นห้าหมื่น หกหมื่นกว่า
โค
ก็ของวัดก็เพิ่มเท่านี้
วินัส ตุมาเต
ยอดเต็มมันเท่านี้สองแสนสามหมื่นสามพันเพราะฉะนั้น
ภวัตวันต
ยอดที่ที่ทางวัดสำรองจ่ายไว้แค่นี้
รายโย สุขีทีฆายุโก
กลมเนี่ยประมาณเท่านี้โอ้เนี่ยขาด
ภวะ อภิวา
ทั้งหมด
เท่านี้
ทนาสี
ยอดทั้งหมดเท่านี้
ลิสนิ
ขาดเท่านี้
และมีมีเจ้าภาพอยู่เท่านี้
จังวุธาป
ขาดเท่านี้
จายโน
หมายถึงว่าไม่ได้ขาดนะ
จัตตารโอ
หมายถึงว่าทางทางวัดเรา
ธรรมา
สำรองจ่าย
สำรองจ่ายไปก่อนั
วั ฏ นติอายุวันโน
กำลังรอหาเจ้าภาพเข้าใจไหม แต่เราจ่ายไปแล้วใช้คำว่าอะไรเดียว
สุขัง ภา
ก็คือสำรอง
ลัง
ก็ไม่เป็นไรยังขาดเหลือ
อาทิเม
อ่า
อากาสิเม
เราจ่าย
ยาติเม
กองอาจารย์
ตาสขา
กองไหนกองกอง
จะเม
มีมีอยู่
เป ตานังทักขินังทัชชา
แล้วของคุณหาหมดแล้วใช่ไหม
โภเพ กตมนุส
ของคุณ
รังนาหิริเทวนาน
อาจารย์มาแจก วันนี้วันนี้
ตังเป
ไม่ถึงไม่ถึงเหลืออยู่กล่องเดียว
ตานมัต ถายะเอวันติทันติยาตโย
วันนี้อาจารย์ แจกไป กี่กล่องเหลืออยู่ ที่อยู่
อายังจะโคทากินาทิ
ต่างๆผมประกาศผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีเขียนหวาดไปหน่อย ก็คือที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพในวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ตึกสงฆ์